หล่อในแบบของเราอะนะ
เปิดเสียงก่อนเปิดเสียงก่อน
ที่รักก็อยู่กับเรา เดี๋ยวเลยลงมาดิ
ไอ้เปิดไม่เปิดเสียง
สวัสดีครับทุกคน
เปิดกรอบ
วันนี้มาพบกับ
ฉันคือเจ้าหญิง
vivo Channel นะครับมาอยู่กับ
เออ แต่ฉันดูฉันเจ้า
pillager จอมแก่นอีกเช่นเคยใช่ไหมสตีเวน
เหมือนในนิยาย อุ้ยเอา
สตีเวน
เลติดคอใครอ่ะ
เออ แล้วทำไมหน้าตาฉันทำแบบเป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้โหพวกคนมาก
Steven has changed to skin Steve face dot S A D
เลยตัวดีด้วยเนี่ย
ฉันคือเจ้าหญิง
skin
ไม่ต้องเสียใจ
แห่ง
ฉันรู้ว่านายร้องไห้
อ๋อ
Steven has changed to skin
ลองติดบ้าเลย
อันนี้คือ บ่อยส่วนตัว
Steve face dot S
แกเป็นอะไร
ของฉัน
S Y
อ่ะเจ้าสตีเวน
ห
ใช่ แล้วก็ถ้าเขา
อะไรนะ
Steven has
เข้าไปกับข้า
แกคิดว่า
changed to
ด้วย
ฉันหน้าตาเหมือนใคร ทำไมฉันตัวเตี้ยอย่างนี้
Steve face item skin
ฉันเป็นราชาของที่
Steven Devil the
นี่
อะไร
character appearance
ฉันจะครอบครองที่นี่
เหรอ
ฉันคือเจ้าหญิง
ให้อยู่ในกำมือของไอ้พวก pillager
ซีลีน่า
ดูดู
อ่ะไป สตีเวน
ดูแล้วอุดอุด
เหรอ
ไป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 โรงเรียน
เดี๋ยวสักครู่ดิครับ
ไป
ฮะ
ไปไป
ครับ
สตีเวนทำไมแกทำไมอย่างงี้
เออแต่หน้าเหมือนผมมากเลย
ไม่อยากไป
ทำไมแกไม่อยากไป แกแค่ไปสอนเด็กๆอ่ะ
ตามผมมานะครับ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 อุ้ยข้าโหนอยู่เยอะเลยอ่ะเธอ
ไม่ไปใช่ไหม
อาหาร
ถ้าผม ไม่อยากไป
Steven has changed to skin Steve face X D skin
ก็ผม ไม่อยากไป ก็ผมไม่อยากไป
โหตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นโอ้
มีแต่อาหารอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
เธอ
Steven has changed to skin Steve face dot S X Y
อย่าแลบ ดิแต่ว่าโหเมืองนี้ มันใหญ่
รู้อะไรกันด้วย
skin
ไป
Steven has changed to skin Steve
อ่า
ไป
face dot S A D skin
ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไอ้ skin ที่ผมเล่นนี้
โอ้
เพราะว่าไอ้นี่นะครับมันก็จะเป็นไม่รู้วิลเลจหรือพิเลจในเวอร์ชันหน้านี่แหละ
ครับว่าไง เอาคุณได้ไงไม่เคยเจอกันเดี๋ยวว่าตบหัวทิ่มเลย
สวัสดีครับ อื
เออ
ม
เออไปหรือเปล่า
ทำงานทำงานทำอาหารอร่อยอร่อย
เจ้าหญิง จะมาคงมาคุณได้ยังไง
เออ
อืม
ถามหา
เจ้าหญิงเจ้าหญิงมากับหนูนี่นะ
อันนี้เป็นหมอยข้า
พวกแกนี่พวกแกกินหมดกันเลยเหรอ
ข้าเลี้ยงไว้
ไม่แบ่งเลยเสียใจ
บ่อย
ใช่เอาอาหารมาให้กิน
งั้นเดี๋ยวฉันไปไปตรวจในหมู่บ้านแล้วก่อน
หมู
อาหารหมู
อะไรเนี่ย
ทำไมแกยังอยู่ตรงนี้
ไม่คุ้นหรอก
เอ
ยังอยู่ที่นี่
อเฮ้ย
Steven has changed to
เดี๋ยวมา เตะหัวทิ่ม
เออ
skin Steve face
เลยไป
นี่ผมฝันไปปะเนี่ย
confused skin
ไปสอนเด็กที่โรงเรียน
ไม่เคยเจอกันผลอาจจะเป็นของลูกสาวข้าก็ได้
ไม่ นะ
อันนั้นลูกสาวเหรอเนี่ย
หน้ามันโคตรทะลึ่งเลย
ลูกสาวอะไร
Steven has changed to skin Steve face
เหมือน ผู้ชายเลยอ่ะ
สาว
happy skin
เย้ใจเย็นใจเย็นทะลึ่งอะไรทะลึ่งอะไรเดี๋ยว
เอ๊ะแต่ก็น่ารักนะแต่ฉันชอบเธอเอ๊ะ
คุยกันดีๆก่อนเดี๋ยว
ปากไม่อยู่แล้วเออเดี๋ยวเจอกันมาดูกันว่าเดี๋ยวเขาคุ้นเสียง
รอเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกก็เล่นโดนขาเว้ย
เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าหญิงของฉัน
นี่แก
เราจะจูบกันวะ
กับลูกสาวของนายเนี่ยใครจะได้ที่หนึ่ง
ใช่แล้วใช่แล้วพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนนะทำไมต้องชนจูบอะไรกันฮะ
เจ้าหญิงแล้ว
ชิ
เฮ้ยไม่สนก็ไม่สน
ก็ได้ไปเร็ว
เอาเยอะนะ
เฮ้ย
แกรู้เหรอว่าว่าทำไมปากฉันสีขาว
เชิญเจ้าหญิงทั้งสองไปพบข้างในวังด้วย
เปลี่ยนผิวมาล่ะ
โอ้โหจะไม่ทันได้แดกเลย
ไม่ใช่แต่แต่ออร่าเยอะล่ะ
เออเดี๋ยวขอแดกก่อนได้ไหมครับพอดีผมหิวมาก
ฉันมาทำงานที่นี่ กี่คนก็ไม่รู้
เออเออ
ว่ามากินข้าว
โอเคไปไป
เฮ้ย
ยำยำอร่อยอร่อย
เด็กๆกลับบ้านไป
อยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะช่องเลย
เฮ้ย
เสียงคุณคุณ
อาจารย์รีบมาชม
เอ๊ะ รูปใครวะคุณคุณใครรู้เม้นมาใครรู้เม้นมา
นี่นะ
วันนี้โชคดี
มากเลยนะ
ดูคลิปนี้
ไม่ต้องทำงานที่บ้านดีกว่า
เอาพอดีผมไม่แดกสุราครับอืม
ทำงานที่บ้านเหรอ
อ้าว
นี่แหละครับเสี่ย
เฮ้ย
ไปแล้วเด้อ จะชวนกินไวน์เลยแต่ไม่ได้
เอ้ย
ไวน์หรือเบียร์
บ้านแกสตีเวน
ไม่เบียร์เจ
แกเอานี่นี่เมียแกเหรอสตีเวน
โอ้ ตาเป็นไรอ่ะ
นี่เมียแกเหรอ
เฮ้ยคุณ คุณ
เฮ้ยไม่ใช่
ตาตาคุณเป็นไรอ่ะ
ใคร
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเมียฉันอยู่นี่อยู่หน้านี้
ก็น้ำลาย อ๋อ สมน้ำหน้า
หน้าไหนอะ
สมน้ำหน้า
อุ้ยเอนเดอร์แมน
โอ้ อนาถนัดของเรา
จางเล็ก
นี่
ไม่เมียแกชื่ออเล็กไม่ใช่เหรอ
ทุกวันแดกครับแดก
อเล็ก
แดกเบิร์ตโตครับ
อเล็ก
แกดูแกดู
ผม
ไปแล้วเฮ้ย
ทีวีเหรอ
แซ่บอีหลีอืมเกิด แกกินเยอะเกินไปละ
ทำไมแกดู
ตายไม่อยู่กินดูทีวี
ไม่แบ่งให้ใครกินเลย
เอ้ ย แหมเอ้ย
เอ๊ะ เออกลับไปนอน
แหมเอ้ย
กินกินอย่างเดียว
เอ๊ะ มาควรทำบ้าอะไรเนี่ย
เอ้
อีหนู
ย
อีหนู
ทุกครั้งทุกครั้ง
อีหนู
ทุกครั้ง
อีหนู
นี่ใช้มันคาถาฉันขุด ออกมาไอ้เจ้าหมู
เฮ้ย อีหนู อ๋อ โอ้ป่าป่าไม่เป็นไร เออเออ
ทำไมแกเงียบเงียบ
เออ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 คุณเจ้าฟ้าครับคุณ
ตรงนี้ก็มีให้เปิดไม่ใช่เหรอ
สตีเว่นแฮสเชนโท
ครับ
เออ
สกินสตีฟเบสแอ
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนครับ
งกรี้สกิน
อืม
เพิ่งมาครั้งแรก
แล้วเขาไปไหนกันวะ
อ๋อแล้วคุณมาทำไมอ่ะ
ออกมา
กินของฟรีครับมากินของฟรี
ร้อนเลยเนี่ย
เออ
เออฉลาดเนาะมากินของฟรีในงานที่เขาจัด
เฮ้ย
เออ
สมรสอภิเษกโอ้ฉลาดเลยนะ
เฮ้ย
ฉลาดนะครับ
เน็ต
แต่อาหารมัน
อะไร
ไอ้เช้า
ไม่แดกเท่าไหร่เนาะ
อะไรแกไม่มีสิทธิ์ไปตีคนในหมู่บ้าน
ครับแต่อร่อยนะคุกกี้อร่อยนะ
เข้าใจบ่เข้าใจบ่
คุกกี้อร่อยเหรอ รู้ไหมคุกกี้ทำมาจากอะไร
โอ้เจ้าไม่มีสิทธิ์มาตี
กินสักอันไหม
ไม่รู้ไหมคุกกี้ทำมาจากอะไร
คนในหมู่บ้าน
อะไรครับ
ทำมาจากอะไร
สตีเว่นแฮสเชนโทสกิน
พูดอะไรของมันวะ
ทำมาจากอะไรคิดว่า
เฮ้ยเช้าพูดอะไรของมันวะ
สตีฟเบสอิมแพคเต็ดสกิน
จะเป็น
นี่แกแกคิดยังไงเนี่ยมาโจมตีพวกเรา
ขี้วัวครับน่าจะ
ทำมาจากอะไร
หนังวัว
ท่านราชาก็อยู่ข้างหน้าแกเนี่ย
ทำมาจากอะไร
แป้งครับแป้งแป้งก็
สตีเว่นแฮสเชนโท
สมองคุณอะ
ผสม
สกินสตีฟเบสดอทเอสเอ็กซ์
ทำมาจากอะไร ผม
ผมขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
วายสกิน สตีเว่นแฮสเชนโทสกิน
เออขอโทษ
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
สตีฟเบสดอทเอสเอดี
โอ้
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
สกิน
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมฉี่แถวนี้แหละโอ้ถามว่าทำมาจากอะไรสมองโถ่
สตีเว่นแฮสเชนโทสกิน
มามาหาเรื่องเหรอ
ใช้ไม้คาถาตี
สตีฟเบสแองกรี้สกิน
ดูถูกไม่ประเทศ
ได้
สตีเว่นแฮสเชนโทสกิน สตีฟเบสแฮปปี้สกิน
แกกินเหม็นไปอาบน้ำเถอะอาบน้ำ
เอ้ย เหม็นตายไหม
มันมากเลย
เอ๊ะ อ๋อเดี๋ยวฉันไปจ้างคนมาก่อน
โอ้โหเพื่อนป้าเพื่อนทำไมมันเพี้ยแบบนี้วะเนี่ย
ข้ารู้สึก
นี่พวกนาย
ถูกใจ ผู้หญิงที่ใส่ชุดราตรีของข้าเลยนะเนี่ย
ฉันคือ pillager นะ pillager น่ารักกับ pillager น่ารัก
ราชาไม่เอาฉัน
เออฉันฉันจ้างเคยคนมาคนหนึ่งนะ
เอาของพ่อ
เดี๋ยวดู นี่ไง ตือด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 ือตือดือดือตือตือตือดือดือตือดือดือตือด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 ือ ได้เดี๋ยวฉันจะไปแกล้งมัน ไป ตื้อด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 ื้อ
สตีเวน has changed to skin สตีฟเฟส อิมแพคเต็ดสกิน
ได้เวลาเข้าโรงตื้อดื้อดื้อ
สตีเวน has changed to skin สตีเฟส
ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ
ดอท เอส เอ็กซ์ วาย
เข้าโรงเดี๋ยวนี้ ตื้อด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 ื้อ
สตีเวน has changed to skin สตีเฟส แองกี้สกิน
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อเข้าโรง
สตีเวน has changed to skin สตีเฟส
โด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 
ไม่เอาไป
นี่แกทำไมแกเกลียดแล้วออฟฟิเดนออฟฟิเดนอ่ะจะหล่อจะตายแกก็รู้ดี
ฉลาดแล้วแบกลงศพให้คนตายเลยแก
นี่แกแกมาเข้าโรงหน่อยนี้ เข้าโรงตื้อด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 ื้ออ่ะแกเข้าโรง
สตีเวน has changed to skin สตีเฟส
ไม่เข้าโดนตีเดี๋ยวนายท่านว่า
ผมปวดหัวแล้ว
เข้าโรงไหม
สตีเวน has changed to skin สตีเฟส ดอท เอส เอ ดี สกิน
รัน รันตื้อดื้อดื้อ
สตีเวน has changed to skin สตีเฟส
ดื้อ
แกก็เลิกแต่งตัวได้ไงคะรู้แล้วนะ
ตื้อน้อยขอแค่นิดหน่อยเอง แงแกล้งเจ้านั่นสนุกจัง อุ่น
น่าสนุกเลย
สนุกมากครับ พูดอะไรหน่อยไหมครับ
ไม่ผมไปแล้ว
สตีเว่นกลับบ้านไปนอนไป อุ่นไอจอไฟ
แกมีพิรุธอะไร
นอนละ
ไอ้ท่านไอ้ท่านรู้สึกว่าเหมือนเจ้ามีพิรุธนะ
ใครมีพิรุธครับผมไม่ทราบผมไม่รู้ไม่รู้ครับไม่สน อืม อ่า คุณน่ะมีพิรุธผมนอนละ ใครใครที่ลูกน้องฉัน ไอ้หนู
สตีเวน is sleeping in a bed To skip to dawn all player need to sleep in bed at the same
นี่แกไอ้ไม่เต็มเต็งทำไมแกไม่ไปหลับไปนอนฮะไอ้ไม่เต็มเต็ง
เออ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 
จำไว้นะครับถ้าเจอไอ้ชุดนี้มันจะไม่หลับในค่ำคืนเขาเรียกว่ามันไม่เต็มเต็ง นี่มันพ่อกับแม่ฉันแล้วก็นี่คือฉันตอนเด็กๆน่าเออจังเลย นานแล้ว
เออเดี๋ยวท่านเจ้าเป็นคนวาดภาพพ่อแม่เจอใจไหม
ไอ้ขวานขวานการขวาน
เล่นคอมดีกว่าเออเออเอออย่างเงี้ยคนฉันเล่นอ่ะเล่นเล่นก็เล่นไป
เอ้ยก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกกักกักกัก ก๊อก
นะเขายังไม่เล่น
ก๊อก
โอ๊ยเดซิเจ็ดเล่น
ก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก
เอออินฟินิตี้ไม่เล่น
ก๊อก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 
บอกว่าไม่เล่น
ก๊อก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  ก๊อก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  ก๊อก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 
ไม่เล่นอันเดอร์เทล
ก๊อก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  พังประตู
เสียงเกม
เออ
เกมเซนเทนเดียวเกมหน้าคอยาวโห
ไม่ได้
เกียร์เจ็ดห้า
เพราะฉันทุกคนสังเกตทางมุมด้านซ้ายดีๆมุมข้างบนเห็นไหม
เฮ้ย
นะสังเกตเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมตรงจุดเนี้ย นั่นแหละ สังเกตดีๆนะ ด้วยพลังของข้าจงเสกขวาน ฉันใช้อลูมินาติในการเสก อย่างแรกต้องเขียน keep at the
สตีเว่น has changed to skin สตีฟเฟส
iron
แองกรี้สกิน
A X E นะ ใช้ขวาน มันคงจะเล่นเกมอยู่มั้ง นี่นาย นายพังประตูเข้าไปสิ เฮ้ย ขอบคุณมากนะ อืม ได้ไม่ต้องเจอพลังนี้ พร้อม พลังของข้าจะมีโทรศัพท์อยู่ด้านขวา ถือขวาน ไป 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 นี่แกทำไมฉันเคาะตั้งหลายครั้งไม่ได้ยินเคาะไปหนึ่งชั่วโมง
สตีเว่น has changed to skin สตีฟเฟส
คนเล่นเกมสบายสบาย
แองกรี้สกิน
ฉันต้องจำเป็นต้องตีบ้านแกเข้าใจไหม
และอีกอย่างประตูชั้นสี่หายไปหมดเลยนะ
สตีเว่น has changed to skin สตีฟเฟสดอทเอสเอชวายสกิน
เอาไปทุบไปทิ้งไหมเดี๋ยวฉันไปทิ้งถังขยะ เฮ้ยอาวางคืน เออวันหลังยายต้องมาทุบบ้านอีก
สตีเว่น has changed to skin สตีฟเฟสดอทเอส
ใช่แล้วใช่แล้วยายมาทุบบ้าน
เอ ดีสกิน
เห็นไหมฉันต้องจ่ายค่าเสียหายเลย โอ้ยนี่แกเจ้านายแกมาตีฉันได้ไง ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ไม่ต้องร้อง
สตีเว่น has changed to skin สตีฟเฟสแฮปปี้สกิน
ไอ้เจ้าสตีเวน โอ้ลอลอลอใครชื่อสตีเวนวะ
เนี่ยเห็นแบบนั้นไหม
ฉันตัวใหญ่เกินไปเนาะฉันก็เลยมองไม่เห็น ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหมก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกนี่แกไอ้เจ้าสตีเวนแกไม่เปิดประตูให้ฉันใช่ไหม แกไม่ยอมเปิดประตูให้ฉัน
ไปดิ
แกต้องเจอนี่
ไปดิ
บ้า บ้าจ้าบ้า บ้า บ้า เอาเหรอแกอยู่หลังฉันเหรอ โอ้ เลย
มาตามอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
สตีเว่น has changed to skin สตีฟเฟส
ได
แอ้งกรี้สกิน
แล้วอีกอย่างแม่กูทำไปหมดเลย
สตีเว่น has changed to skin สตีฟเฟส ดอทเอส เอชวาย
ตายขึ้นมา
เอ
สกิน
เลย
อ
ตายขึ้นมา
สตีเว่น has changed to skin สตีฟเฟสดอทเอสเอ
ตายขึ้นมา
ดีสกิน
ตายขึ้นมา ไอ้คนบ้า ไอ้บ้าไอ้คนบ้า
ปิดคลิป ปิดคลิป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป pillager จอมแก่นตอน ไม้กระทาไปทุบไปแกล้งเพื่อนนะครับทำไมใช้ตัวเตี้ยกว่าแก มงกุฎฉันต้องใหญ่ รู้สึกเหมือนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ไอ้ตัว skin เนี่ยที่ผมเล่นเนี่ย มันจะเข้ามาในเวอร์ชันหน้านั่นแหละเนาะ เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหรือไม่ก็หนึ่งจุดหนึ่งแปดหรือไม่ก็หนึ่งจุดหนึ่งเก้านี่แหละ มันจะเข้ามา มันอาจจะอยู่ในหมวดหมู่
Steven has changed to skin Steve Face Angry Skin
อาจจะอยู่หมวด หมู่พวก pillager หรือไม่ก็ villager ไอตัวนี้นะครับ
อีกอย่างอย่ามาทุบบ้านกูนะ
อาจริงเหรอ ทำไมทุบไม่ได้โอ้
มาทุบทำไม เฮ้ยมาทุบทำไม
อยากทุบ ก็ทำเล่นๆนะครับ
เออหาอย่างหา
อย่าไปทำจริงนะครับ นี่
แค่แค่เกมแค่แค่เกม
ใช่แค่เกม ลาก่อน
ชีวิต
สวัสดีครับ